สดมันเงียบๆเดี๋ยวพี่น้องมากินว่าสิบ่ถ่ายคลิปนะเห็น ผักขะแยงค่ะพี่น้อง กิน กินกับก๋วยเตี๋ยว
我都未扣好安全帶，你唔問我去邊就開車㗎啦？
ผู้ใดมักกะปิ ก็ <coughs> เลยเอากะปิตัวเนาะมากินนำ
趕住去邊啊？
มันแซ่บนะได้ถ่ายซะ
只係趕你送我返去咁簡單咋？
อดบ่ได้ มันก๋วยเตี๋ยวยายแป๋ม
你唔係同我開玩笑啊嘛？
ถ้วยใหญ่อีหลีเส้นหมี่นี้ก้อนเดียวนี่เต็มถ้วยเลยพี่น้อง
我要你趕翻去，盡快執好你啲嘢。
คนบ่มักก๋วยเตี๋ยวนี่กินบ่เบิด
吓？即刻搬去你屋企住？做乜嘢啊？
冇問，
อืม
小明姐，你聽我講，
อืมอืม
我唔准你再
อืม
鬧？我冇喎。
อืม
試過用錯
ซื้อมาแล้วเสียดายนะแล้วสิกิน
你一定要
到底為咗咩啫？你唔講清楚我唔明啊！
เฮ็ดใส่กับข้าวมันกินนำ
你要相信
อืม
我要你講真嘅
ยายสิเอาผักแพรวยายเอาพริกผักแพรวนี่ยายให้มักเด้นี่
做咩咁神秘啫？
โหระพา
應該了解我啦。凡係未有證據嘅嘢，我唔想攞。到我揾到真相，我一定會話俾你知。
咁又唔使即刻搬嘅，
กินไปกินไปมันก็ชินดอกเนาะอืม
不如等我索性由西雅圖翻嚟先算啦。
เพราะมันเป็นผักยายมักอยู่แล้ว
係啊，我有兩個星期假咋，我想翻去睇下小紅啊。
เจอผักขะแยง แต่ก่อนบ่กิน
好，咁就更加好。你聽日就翻
เพราะมันขิว
最終我翻我送你。
點得咧？我咩都未準備，又未買機票，我係諗住同你商量下好唔好翻去先買嘅。
會，咁就翻去啦。如果聽日趕唔切嘅，就後日啦。
อืมไปฝรั่งเศส
心急啫。
เขาเจ้าเอาโรยเอาอันนี้มากินแล้วว่าเออมันคือแซ่บผักกะแยงคักๆน่ะยายว่า พี่น้องผู้ใดอยู่ฝรั่งเศส ยืนยันมาให้แปมหวยเลยมันผักกะแยงบ่
我唔想你俾人車入呢個説話。
จานอาหารนะ <coughs> จานสปาเกตตี้บ่จานหยังเดี๋ยวก็ อืมอืมอืม จานสเต็กอิหยังโรยมา
唉，我真係俾你搞到我一頭霧水，莫名其妙啊！唉。
这件事情爱上了邻居，实在让人很头疼。
อืม
而在中东的红海又是另一个世界，难得一见的绿海龟在这里三两成群，以及上百年的巨型魔鬼随处可见。就连很多人终其一生都未能一睹真貌的美人鱼做客，都能与我同游。还有那些大头出的鳗鱼，以及闭两个大头技术。
อืม
咁多嘢嘅，邊個要吞啊？周玲，周玲啊，點解你會喺呢度嘅？
แซ่บ <coughs>
我翻嚟咯。
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
你拎住咁多嘢，我幫你手啊。
อืม
好啊，唔該。
ซี่โครง
周玲啊，對唔住啊，
เปื่อย
唔見你咁快翻嚟
เห็นเปื่อยบ่พี่น้องว่านะเห็นบ่
打工啊，
เปื่อยหลุดเลยนะเนี่ยเห็นไหม
我啱啱想翻嚟你，
อืม
唔緊要，我都冇慣。係臨時決定嘅，我後日翻西雅圖啊，趁啲我搬啲嘢翻返嚟咯。我明嘅。
อืมผักชีใบเลื่อย
好啊，周玲啊，你呢度嚟坐陣啦，李先生，我可唔可以入去裏邊坐一陣？
你喺呢度等我，為咗
啊，係啊係啊，你等咗咁耐，我都唔好意思，你一定要入嚟坐下㗎。好。陳姐啊，我可唔可以偷下懶啊？周榮嚟咗，我想同你傾下，好唔好啊？咧，啲嘢擠喺度先啦，我陣間先搬入房執啦，好嘛？
冇嘅，
อืม
唔緊要。
แซ่บ
不過我想你沖幾杯咖啡出嚟。
係喎，
เป็นไง
我差啲唔記得斟茶俾周榮添。周榮啊，飲咖啡啊，好嘛？好啊，唔該。我而家入去沖咖啡先，你傾下啦喎，好快出嚟。
你嚟呢度有咩目的？我相信唔係為咗導遊咁簡單。
我知道嗰件事，不過
ความหอมผักกระแยงยายยังบ่ชินอยู่
估唔到發生咁嘅事。
一個
แต่มันก็มีความเผ็ด อืม
就可以推晒你所犯嘅錯。
คล้ายๆกับผักแพรวอยู่นิดๆนะคะพี่น้อง
而家結束嘅係一段生活，係一個人嘅生命。
กินสดนะ
佢知講你，佢最有資格。
你仲做妓女都罪不至死。
佢
唔使講，
อืม
佢同你有咩關係？佢同你有咩事？你點解動心感受得佢？
我當然有我嘅原因。
อืม
你嘅原因就係為咗要針對湯恩
แซ่บ
唔係針對
พอเราไปกินกันเลยพี่น้องเออ
教育，教訓下佢。
你以為自己係咩？